สวัสดีค่ะ เกษตรกรนอนเวนนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูการถ่ายทำเรือสำเภาจีน เพื่อเข้าประกวด เค พี โอ ของจังหวัดนครราชสีมา ช่วยเป็นกำลังใจและแรงเชียร์ให้กับกลุ่มงามศรีวิถีไทย ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ
นำมาหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับวัตถุดิบที่เราใช้นะครับ ตอนนี้เราได้ใช้วัตถุดิบที่อยู่ในจังหวัดและในอำเภอของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สักทองนะครับ หรือใบเรือนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เราได้พัฒนานะครับ ตัวนี้นะครับ ใบที่เอาไว้รับลมตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นผ้าไหมนะครับ ซึ่งเป็นผ้าพื้นเมืองของของเรานะครับ ในเรื่องของทางกลุ่มของเรานะครับ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับ เค บี โอ นี่ก็คือ เค บี K นี่ก็คือ knowledge นะครับ ก็คือความรู้ B นี่ก็คือ basic นะครับ O นี่ก็คือ โอ ท็อป นะครับ ความรู้พื้นฐานของหมู่บ้านนะครับ ให้มันกลายเป็น โอ ท็อป นะครับ ก็คือจะเอาภูมิปัญญาหลายๆนะครับ ที่มีอยู่เอามาใส่ลงไปในเรือลำนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ได้มาพัฒนานะครับ พัฒนาแล้วก็มีวิวัฒนาการ แล้วก็สู่นวัตกรรมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการพัฒนานะครับ แต่นวัตกรรมอีกตัวหนึ่งของเรานั้น ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็จะเป็นการเอาของที่คนอื่นเขาคิดว่าไม่มีประโยชน์นะครับ ของที่เขาใช้แล้วทิ้งนะครับ เราก็เอามาทำเป็นกำยานนะครับ โดยมีทางครูที่ปรึกษานะครับ ได้ให้คำแนะนำมานะครับ ได้ให้ความรู้แล้วก็ผสมผสานกันระหว่างความรู้ของอาจารย์นะครับ กับของทางกลุ่มของเรานะครับ ได้ทำมาเป็นกำยานนะครับ คือทำหนึ่งอย่างให้มันได้ประโยชน์สองอย่างขึ้นไปนะครับ ถึงสามอย่างสี่อย่างนะครับหนึ่งกำยานนะครับ เอาไว้สำหรับจุดบูชานะครับสองเอาไว้สำหรับไล่ยุงนะครับ อันดับที่สามนี่ก็คือเป็นของขวัญทางใจนะครับ ที่เอาไว้สำหรับมอบให้กับญาติผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่ามันมาจากมันทำมาจากเศษขี้เลื่อยนะครับ ที่เขาทิ้งไปแล้วนะครับ เป็นเศษไม้สักทองนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่เป็นมงคลนะครับ เป็นสินค้าทางใจนะครับ เหมาะแก่การอมอบให้มีความสุขทั้งผู้รับและก็ผู้ให้ครับผม
ครับครับ
โอเค